สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมช่างเจ๊กจากเพจรับทำเคาน์เตอร์ครัวปูน Family Kitchen ครับ วันนี้พาทุกท่านมาชมผลงานชุดครัวปูนอีกหนึ่งชุดครับผมแต่ก่อนที่จะไปรับชมผลงานชุดครัวปูนผมก็ต้องขอ กล่าวคำว่าต้องขอโทษลูกค้า หรือว่าขออภัยลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่ติดต่อผมเข้ามาแล้วผมตอบลูกค้าล่าช้านะครับผมด้วยความที่ว่าผมก็ลงมือทำหน้างานจุดนั้นด้วยไม่ว่าจะเป็นทำโครงสร้างปูนนะครับผม หน้าบานตู้แขวนนะครับหรือว่าติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆก็ส่วนมากผมก็ยังทำงานตรงนี้อยู่ไม่ได้ หาช่างหรือว่าทีมช่างคนอื่นมา support นะครับผมว่าตอนนี้ผมก็ ยังมีข้อจำกัดในการรับลูกค้าทีละเยอะๆนะครับผมเน้นทำเป็นลูกค้าเป็นรายๆไปนะครับผม ครับตอนนี้ก็เดี๋ยวก็ไป ชมผลงานผมอีกหนึ่งชุดครับผม ครับผมชุดครัว ปูนอีกหนึ่งผลงานครับผมเป็นรูปแบบของตัว L นะครับแล้วก็มีเคาน์เตอร์ island นะครับผม ก็ตอนนี้แสงจะเยอะหน่อยนะครับพอดี แดดเข้ามาเต็มห้องเลยครับ ก็ เดี๋ยวผมบอกขนาดด้านนี้ก่อนนะครับด้านนี้อยู่ที่3เมตร30นะครับผม แล้วก็ด้านนี้อยู่ที่2เมตร90นะครับตัวเคาน์เตอร์นะครับ ส่วน island ก็ อยู่ที่1เมตร40แล้วก็ ด้านนี้ก็เมตรหนึ่งครับความกว้างของตัว เคาน์เตอร์ island นะครับ ก็งานนี้หลักๆที่ผมทำให้ลูกค้าก็คือ1โครงสร้างปูนนะครับผม โครงสร้างปูนที่ผมทำก็เป็นลักษณะ step เหมือนเดิมนะครับ โครงสร้างปูนนะครับ ก็ ปูกระเบื้องผนังนะครับ ปูกระเบื้องผนังก็มีติดตั้ง sink นะครับส่วนเตาแก๊สกับเครื่องดูดควันทางบริษัทเข้ามาติดตั้งให้นะครับ ก็แล้วก็ติดตั้ง top แกรนิตสังเคราะห์คริสตัลไว้นะครับตัวนี้ ครับเจียก็ เจีย ลบขอบ นะครับแล้วก็ตัวถ้าเป็นตัวเคาน์เตอร์ผมก็ จบด้วย45ให้นะครับตัวจบมุมไม่ได้ใส่คิ้วนะครับ ครับแล้วก็ที่ทำเพิ่มเติมก็มีหน้าบานเป็นหน้าบานงานสั่งทำแล้วก็งาน ที่ผมทำก็คือเป็นงาน handmade นะครับทั้งตัวโครงสร้างปูนนะครับ ตัวหน้าบานนะครับคือผมผลิตเองนะครับผมใช้ ลักษณะของ คนทำมากกว่าเครื่องมือนะครับผมก็อาจจะมี ไม่ได้ เท่ากับตัวเครื่องจักรที่เป็นใหญ่ๆของโรงงานเขานะครับผมแต่ก็พยายามจะ ให้ลูกค้าได้ตัว วัสดุที่เป็นพวกไม่ว่าจะเป็นตัวชุดตะแกรงหรือว่าตัวรางลิ้นชักก็ให้ได้เทียบเท่ากับของยี่ห้อที่มีขายในท้องตลาดนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันของชุดครัวเลยนะครับเดี๋ยวเริ่มตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับตะแกรงนะครับรางเลื่อนผมก็ใส่เป็นตัว รางรับใต้ให้นะครับ แล้วก็เป็นลักษณะตัวสอบโค้ดนะครับ ครับ ตัวนี้ก็ใส่ขวดครับเครื่องปรุงตัวนี้ก็อาจจะเป็นกล่อง เรียบๆนะครับ อันนี้ก็ขวดเครื่องปรุงเพราะว่าเราอยู่ใกล้กับตัว เตาแก๊สนะครับตอนเราปรุงอาหารเราเก็บไว้นี่ก็ได้นะครับอันนี้ก็ ถังแก๊สครับผม ถัดมาครับ ก็เป็นบานเปิดคู่แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นชั้นหินนะครับ ตัว ถัดมาครับก็เป็นตัว เข้ามุมครับแบบนี้จะเข้ามุมได้เยอะกว่าตัวครึ่งวงกลมนะครับแล้วก็ เวลาเราหยิบ ของเราก็ง่ายด้วยครับอันนี้คือเป็นแบบสวิงมาเลย นะครับก็หยิบจับได้สะดวก นะครับ ด้านล่างก็เหมือนกันครับตัวนี้ นะครับ รับน้ำหนักได้ประมาณ20-30 กิโลนะครับ ก็ตัวหน้าบานผมก็อย่างนี้ครับก็พยายามที่จะให้ลูกค้า ได้ คล้ายๆกับขายในท้องตลาดทั่วไปครับก็คือมี หมุดกันกระแทกให้นะครับแบบเจาะฝังนะครับเพราะว่าเจาะฝังมันหลุดยากกว่าที่เป็นแบบติดอยู่แล้วนะครับ ถัดมาครับใต้ซิงค์ครับ ตัวเคาน์เตอร์ของผมก็ ทุกช่องนะครับก็ปูกระเบื้องเหมือนกับแบบนี้เลยครับปูกระเบื้องสีขาว นะครับเพราะว่าสีขาวก็เวลาเราใส่ของวางเรียงของเราหยิบของได้ง่ายกว่าที่จะเป็นสีอื่นนะครับ ถัดมาครับ บ้านนี้ตะแกรงเยอะเลยครับ ครับอันนี้ก็อเนกประสงค์ครับเสียบมีดครับวาง เตรียม ช้อนส้อมนะครับหรือว่าอุปกรณ์อื่นๆเกี่ยวกับ ซิงค์ล้างจานด้านนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น ลิ้นชัก2ชั้นครับ ใส่หม้อใส่กระทะได้นะครับ ครับผม ก็ของผมที่ทำให้ลูกค้านะครับก็คือ1ก็คือหน้าบานถ้าเป็นพ่นสีผมก็จะใช้เป็น หน้าบาน HMR นะครับก็ คุณสมบัติของ HMR ก็โดนน้ำไม่บวมนะครับ กันความชื้นนะครับ ส่วนตัว ตู้นะครับตัวตู้ตัววงกบพวกนี้นะครับผมก็จะใช้ไม้สะเดาเป็นไม้จริงนะครับ คุณสมบัติของเขาก็คือโดนน้ำไม่บวมแล้วก็ปลวกไม่กินนะครับผม ก็ตัวฝั่งด้าน island ครับอันนี้ ติดตะแกรง ครับ แกรง2ชั้น ชั้นล่าง ครับ แต่ว่ารู้สึกว่าตะแกรงแบบนี้ต้องวางแบบของระวังตกหน่อยเพราะว่าเขามีช่อง ถ้าระวังไม่ดีเวลาเราปิดเข้าอาจจะตกเราต้องใช้เป็นแบบพวกกล่องพวกซุปเปอร์แวร์นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นกล่องแบบลักษณะแบบนี้ ระวางแบบได้เต็มที่เลยไม่ต้องจัดไม่ต้องกลัวของตกนะครับ ครับก็ชั้นบนครับมี ถาดใส่ช้อนให้นะครับ ครับผมทีนี้มาดูตู้แขวนข้างบนครับ นี่ครับก็ สังเกตเห็นของผมคือผมพ่นสีให้หมดเลยนะครับ แล้วก็เพราะว่าวัสดุของผมที่ทำนี่คือตัวโครงตู้เนี่ยเขาเป็นสีไม้เลยครับผม เป็นสีไม้เลย เพราะว่ามันเป็น ก็เป็นไม้จริงนี่แหละครับแล้วก็ถ้าลูกค้าอยากได้สีไหนเนี่ยผมก็พ่นเลยครับ พ่นตามสีหน้าบานลูกค้าอยากได้สีหน้าบานแบบนี้โครงตู้ผมก็จะพ่นให้เหมือนกันนะครับ แล้วก็สีที่พ่นก็ใช้เป็นสี PU นะครับผมโพลียูรีเทนนะครับมี เขาจะยึดเกาะได้ดีกว่าสีพ่นอุตสาหกรรมทั่วไปนะครับ ถัดมาครับ นี่ครับก็เช่นเดิมนะครับตัวตู้แขวนผมก็ลูกค้าเลือก ปรับระดับ ได้นะครับตามขนาดของที่เราจะใส่ข้างในนะครับ อันนี้ก็ กล่องไมโครเวฟครับ ไมโครเวฟแล้วก็มีเจาะ ช่องสำหรับร้อยสายลงมาเสียบปลั๊กไฟตรงนี้ให้นะครับ ได้นะครับอันนี้คือไฟนี่ผมก็ ย้ายให้อยู่ใน ตำแหน่งที่ลูกค้าต้องการนะครับเพิ่มขึ้นมาครับ อันนี้ก็ ส่วนตัวนี้ก็เป็นกล่องวางเพื่อจะมี กล่องเครื่องปรุงต่างๆนะครับ เครื่องดูดควันแล้วก็ตัวนี้เป็นบานเดี่ยวครับ อันนี้ก็ ผมก็ทำแบบสุดฝ้าให้ลูกค้าเช่นเคยนะครับ เพราะว่ามันก็ เราก็มองดูแล้วมันเป็นระเบียบสวยงามกว่าที่เราจะปล่อยโล่งแล้วก็วางของข้างบนระเกะระกะอีกนะครับผม ครับก็เดี๋ยวลอง ให้ลูกค้าลองดูเป็น โดยรวมนะครับ ครับผมอันนี้ผมก็ ต้องขอขอบคุณลูกค้าที่สนใจแล้วก็ว่าจ้างผมเข้ามาแล้วก็รอคิวผมซึ่งคิวผมช่วงนี้ค่อนข้างที่จะยาวนิดนึงนะครับผมเพราะว่าหนึ่งก็คือผมทำทั้งโครงสร้างปูนเองนะครับผมปูกระเบื้อง ครับติดตั้งหินนะครับแล้วก็ส่วนหน้าบานผมก็ ทำให้ลูกค้าเองอีกต่างหากไม่ได้ ไปจ้างโรงงานอื่นผลิตให้นะครับเพราะว่าผมเคยจ้าง บริษัท ผลิตให้แล้วครับแต่ว่าเวลาแบบ ผมทำไซส์ผมสั่งไซส์ผิดหรือว่าเขาผลิตให้ผมผิดบางทีผมก็ต้องวิ่งไปแก้แล้วก็ อาจจะมีค่าส่วนต่างเพิ่มอะไรเนี่ยผมก็เลยตัดปัญหามาผลิตเองดีกว่าเวลาผมผิดพลาดอะไรขึ้นมาผมสามารถที่จะแก้ไขให้ลูกค้าได้ทันเวลาครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับลูกค้าที่กำลังหาดู ชุดครัวปูนที่แบบมีฟังก์ชันเยอะๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็หน้าบานก็จะใกล้ๆกันเพราะว่าลูกค้าจะได้ประโยชน์ในการ ใช้งานนะครับในการใช้งานพวกนี้ลูกค้าจะได้ประโยชน์เพิ่มมากขึ้นเพราะว่าปกติธรรมดานี่ที่เราเห็นโครงสร้างปูนทั่วไปเราก็จะเห็นห่างๆนะครับห่างๆแล้วก็เวลาเราเปิดมาก็บางทีก็ไม่ได้กั้นเป็นช่องเหมือนกับที่ผมกั้นทะลุเลยก็มีนะครับ ก็วางของลูกค้าก็วางของได้ อาจจะไม่ได้เป็นระเบียบมากเท่ากับแบบนี้แบบนี้ก็ ลูกค้าสามารถวางของได้เป็นระเบียบมากขึ้นนะครับแล้วก็น่าจะตอบโจทย์ลูกค้าคล้ายๆกับชุดครัว built-in นะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหา เคาน์เตอร์ครัวปูน อยู่นะครับผมเป็นไอเดียให้ลูกค้า ด้วยนะครับผมก็ฝากคลิปนี้ไว้ประมาณนี้ครับผม ก็ถ้าลูกค้าชอบใจก็ กดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาสอบถามราคาในทางไลน์ทางเพจไว้ นะครับผมเดี๋ยวผม มีเวลาจากการทำงานก็เดี๋ยวเข้าไปตอบลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับคลิปนี้วันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ